บริษัทเอเชียนไลฟ์จำกัด บริษัทขายตรงแบบเครือข่าย MLM ในเครือบริษัท เอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัด มหาชน แผนการตลาด VIP Business Plan เป็นแผนที่สมาชิก Asian Life จัดทำขึ้น เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดกับสมาชิกที่ซื้อสินค้าไปใช้เอง หรือสมาชิกที่ทำธุรกิจกับ Asian Life โดยเน้นวัตถุประสงค์หลักๆ ดังนี้ 1. เป็นแผนที่ถูกต้องตามกฎหมาย โปร่งใส เข้าใจง่าย 2. เป็นแผนที่เอื้อประโยชน์กับสมาชิกอย่างต่อเนื่องและมั่นคง 3. เป็นแผนที่เป็นธรรมสำหรับสมาชิก โดยผู้ที่ทำงานมากจะได้รับผลประโยชน์มาก 4. เป็นแผนที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นสูงถึง 55% ให้กับสมาชิก 5. สามารถสะสมผลงานได้โดยไม่มีข้อกำหนดเรื่องเวลา 6. ขึ้นตำแหน่งแล้วไม่ตก ไม่ต้องซื้อยอดใหม่เพื่อรักษาตำแหน่ง แผนการตลาด VIP Business Plan รายได้ 6 ช่องทาง 1. ส่วนลดในการซื้อสินค้าและรายได้จากการขายปลีก 20-30% 2. ค่าแนะนำ 10-20% 3. ค่าบริหารทีมงานจับคู่ 4. ค่าบริหารองค์กร Matching 20-40% 5. ค่าบริหารรายเดือน 5% 6. ผู้โบนัส 3% ตำแหน่งทางธุรกิจมีทั้งหมด 6 ตำแหน่งได้แก่ 1. Member 2. Distributor 3. Manager 4. Director 5. Vice President 6. President การทำคุณสมบัติเพื่อขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจ 1. ตำแหน่ง Member มียอดซื้อสินค้าสะสมตั้งแต่ 1,000 คะแนนขึ้นไป 2. ตำแหน่ง Distributor มียอดซื้อสินค้าสะสมตั้งแต่ 2,000 คะแนนขึ้นไป 3. ตำแหน่ง Manager มียอดซื้อสินค้าสะสมตั้งแต่ 5,000 คะแนนขึ้นไป และแนะนำตรงสมาชิกตำแหน่ง Distributor สายละ 1 คน 4. ตำแหน่ง Director มียอดซื้อสินค้าสะสมตั้งแต่ 10,000 คะแนนขึ้นไป และแนะนำตรงสมาชิกตำแหน่ง Manager สายละ 1 คน 5. ตำแหน่ง Vice President มียอดซื้อสินค้าสะสมตั้งแต่ 15,000 คะแนนขึ้นไป และแนะนำตรงตำแหน่ง Director สายละ 1 คน 6. ตำแหน่ง President มียอดซื้อสินค้าสะสมตั้งแต่ 20,000 คะแนนขึ้นไป และแนะนำตรงตำแหน่ง Vice President สายละ 1 คน รายได้ช่องทางที่ 1 ส่วนลดในการซื้อสินค้าและรายได้จากการขายปลีก ตำแหน่ง Member มียอดซื้อสินค้าสะสม 1,000 คะแนน ส่วนลดในการซื้อสินค้าและรายได้จากการขายปลีก 20-30% ตำแหน่ง Distributor มียอดซื้อสินค้าสะสม 2,000 คะแนน ส่วนลดในการซื้อสินค้าและรายได้จากการขายปลีก 20-30% ตำแหน่ง Manager มียอดซื้อสินค้าสะสม 5,000 คะแนน ส่วนลดในการซื้อสินค้าและรายได้จากการขายปลีก 20-30% ตำแหน่ง Director มียอดซื้อสินค้าสะสม 10,000 คะแนน ส่วนลดในการซื้อสินค้าและรายได้จากการขายปลีก 20-30% ตำแหน่ง Vice President มียอดซื้อสินค้าสะสม 15,000 คะแนน ส่วนลดในการซื้อสินค้าและรายได้จากการขายปลีก 20-30% และตำแหน่ง President มียอดซื้อสินค้าสะสม 20,000 คะแนน ส่วนลดในการซื้อสินค้าและรายได้จากการขายปลีก 20-30% ตัวอย่าง ซื้อกาซิเนียแคปซูลในราคาสมาชิก 1,220 บาท และจำหน่ายในราคาปกติ 1,550 บาท กรณีผู้ซื้อไม่สมัครสมาชิก รับรายได้ 330 บาทต่อขวด รายได้ช่องทางที่ 2 ค่าแนะนำจากการขายสินค้าให้กับสมาชิกใหม่ ที่แนะนำตรง 10-20% โดยคำนวณจากคะแนนดังนี้ ตำแหน่ง Member ได้ค่าแนะนำ 10% และไม่เกิน 5,000 บาท ตำแหน่ง Distributor ได้ค่าแนะนำ 10% ของยอดซื้อสะสม 5,000 คะแนนแรก ตำแหน่ง Manager ได้ค่าแนะนำ 20% ของยอดซื้อสะสม 5,000 คะแนนแรก และ 5% ของยอดซื้อตั้งแต่ 5,001 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่ง Director ได้ค่าแนะนำ 20% ของยอดซื้อสะสม 5,000 คะแนนแรก และ 10% ของยอดซื้อตั้งแต่ 5,001 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่ง Vice President ได้ค่าแนะนำ 20% ของยอดซื้อสะสม 5,000 คะแนนแรก และ 15% ของยอดซื้อตั้งแต่ 5,001 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่ง President ได้ค่าแนะนำ 20% ของยอดซื้อ ตัวอย่างที่ 1 ตำแหน่ง Distributor แนะนำสมาชิกใหม่ 2 คน ซื้อคนละ 2,000 คะแนน ได้ค่าแนะนำ 10% ของ 2,000 คะแนน คือคนละ 200 บาท รวมเป็น 400 บาท ตัวอย่างที่ 2 สมาชิกตำแหน่ง Manager แนะนำสมาชิกใหม่ 2 คน ซื้อคนละ 2,000 คะแนน ได้ค่าแนะนำ 20% ของ 2,000 คะแนน คือคนละ 400 บาท รวมเป็นเงิน 800 บาท รายได้ช่องทางที่ 3 ค่าบริหารทีมงานจับคู่ หรือ Balance PV สมาชิกตำแหน่ง Distributor จะได้ค่าจับคู่ 10 คู่ต่อวันหรือต่อรอบ สมาชิกตำแหน่ง Manager จะได้ค่าจับคู่ 15 คู่ต่อวันหรือต่อรอบ สมาชิกตำแหน่ง Director จะได้ค่าจับคู่ 25 คู่ต่อวันต่อรอบ สมาชิกตำแหน่ง Vice President จะได้ค่าจับคู่ 50 คู่ต่อวันต่อรอบ สมาชิกตำแหน่ง President จะได้ค่าจับคู่ 80 คู่ต่อวันต่อรอบ โดยคำนวณจากคะแนนคู่ละ 2,000 คะแนน 2 สายงานรับรายได้ 400 บาทต่อคู่ 3 สายงานรับรายได้ 600 บาทต่อคู่ ตัวอย่างที่ 1 สมาชิกตำแหน่ง Distributor มีคะแนนทีมงานด้าน A 2,000 คะแนน มีคะแนนทีมงานด้าน B 2,000 คะแนน เท่ากับ 1 คู่ รับรายได้ 400 บาท ตัวอย่างที่ 2 สมาชิกตำแหน่ง Manager มีคะแนนทีมงานด้าน A 2,000 คะแนน มีคะแนนทีมงานด้าน B 2,000 คะแนน เท่ากับ 1 คู่ รับรายได้ 400 บาท รายได้ช่องทางที่ 4 ค่าบริหารองค์กร matching 20-40% สมาชิกตำแหน่ง Distributor รับรายได้ 10% จากค่าบริหารทีมงานของสมาชิกที่แนะนำตรงชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 สมาชิกตำแหน่ง Manager รับรายได้ 10% จากค่าบริหารทีมงานของสมาชิกที่แนะนำตรงชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 สมาชิกตำแหน่ง Director รับรายได้ 10% จากค่าบริหารทีมงานของสมาชิกที่แนะนำตรงชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 สมาชิกตำแหน่ง Vice President รับรายได้ 20% จากค่าบริหารทีมงานของสมาชิกที่แนะนำตรงชั้นที่ 1 และ 10% จากค่าบริหารทีมงานของสมาชิกที่แนะนำตรงชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 สมาชิกตำแหน่ง President รับรายได้ 20% จากค่าบริหารทีมงานของสมาชิกที่แนะนำตรงชั้นที่ 1 และ 10% จากค่าบริหารทีมงานของสมาชิกที่แนะนำตรงชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ตัวอย่างที่ 1 A แนะนำ B B มีรายได้ค่าบริหารทีมงานจับคู่ 10 คู่ 4,000 บาท A ได้รายได้ 10% ของ 4,000 บาท เท่ากับ 400 บาท ตัวอย่างที่ 2 A แนะนำ B B แนะนำ C C เป็นสมาชิกแนะนำตรงชั้นที่ 2 ของ A C มีรายได้ค่าบริหารทีมงานจับคู่ 10 คู่ 4,000 บาท A ได้รายได้ 10% ของ 4,000 บาท เท่ากับ 400 บาท รายได้ช่องทางที่ 5 ค่าบริหารรายเดือน 5% สมาชิกตำแหน่ง Distributor ถึงตำแหน่ง Vice President รับรายได้ 5% ของยอดซื้อรักษายอดของสมาชิกใต้โครงสร้าง 5-20 ชั้น สมาชิกตำแหน่ง President รับรายได้ 5% ของยอดซื้อรักษายอดของสมาชิกใต้โครงสร้าง 5-25 ชั้น รายได้ช่องทางที่ 6 ผู้โบนัส 3% สำหรับผู้ที่แนะนำตรงสมาชิกใหม่ มีคะแนนรวมมากกว่าหรือเท่ากับ 50,000 คะแนน ภายใน 1 เดือนมีสิทธิ์รับผู้โบนัสทั่วประเทศ โดยคำนวณจาก 3% ของคะแนนยอดรวมของแผนแนะนำสมาชิก และเฉลี่ยให้ผู้ผ่านคุณสมบัติตามเปอร์เซ็นต์ความสามารถ